เปิดประชุมสภาอบจ.ภูเก็ตสมัยสามัญประจำปี 2567 สมัยแรก ขอใช้เงินสะสมพัฒนาจังหวัด 9 โครงการ สมาชิกยกมือผ่านทุกโครงการ เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13:30 น.ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคารคอซิมบี้ นายหัดกตัญชลีกุล ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตสมัยสามัญประจำปี 2567 สมัยแรก โดยมีนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วม ในการประชุมครั้งนี้ มีการเสนอญัตติขอความเห็นชอบจากสภาอบจ.ภูเก็ตให้ผู้ขอเช่าที่ดินจำนวน 26 ราย เช่าที่ดินตามประกาศกระทรวงมหาดไทยฉบับที่ 2 ลงวันที่ 20 เมษายน 2532 เรื่องการมอบหมายให้อบจ.ภูเก็ตจัดหาผลประโยชน์ในที่ดินของรัฐ ในท้องที่ตำบลรัศดา และตำบลตลาดใหญ่ โดยไม่ต้องดำเนินการด้วยวิธีประมูล ญัตติขอความเห็นชอบจากสภาอบจ.ภูเก็ตเพื่อขออนุมัติให้ศูนย์บริการคนพิการบุคคลออทิสติกจังหวัดภูเก็ต เช่าอาคารพาณิชย์ 2 ชั้น ตั้งอยู่เลขที่ 100/228 และ 100/240 ใกล้เคียงกับสวนสาธารณะสะพานหิน ถนนภูเก็ต ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองภูเก็ต บนที่ดินตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องมอบหมายให้อบจ.ภูเก็ตจัดหาผลประโยชน์ในที่ดินของรัฐ อันเป็นทรัพย์สินของแผ่นดิน บริเวณสะพานหิน อ่าวภูเก็ต ฉบับลงวันที่ 21 กันยายน 2504 มีกำหนดระยะเวลา 30 ปี โดยไม่ต้องดำเนินการด้วยวิธีประมูล ญัตติขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 จำนวน 44 ราย ญัตติขออนุมัติใช้เงินสะสมของอบจ.ภูเก็ตจำนวน 9 โครงการ กองสาธารณสุข โครงการก่อสร้างศูนย์สุขภาพชุมชนเมือง 4 ชั้น โครงการจัดซื้อเครื่องตรวจสารชีวเคมี โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โครงการจัดซื้อกล้องจุลทรรศน์สำหรับผ่าตัดจอประสาทตาคมชัดสูง พร้อมกล้องผู้ช่วยด้านข้างแผนกห้องผ่าตัด กองกิจการขนส่ง โครงการปรับปรุงซ่อมแซมโป๊ะเหล็กท่าเทียบเรือท่องเที่ยวอ่าวฉลองฝั่งด้านซ้าย โครงการจัดซื้อรถไฟฟ้าบริการนักท่องเที่ยวท่าเทียบเรือท่องเที่ยวอ่าวฉลอง กองการท่องเที่ยวและกีฬา โครงการปรับปรุงสนามกีฬาสุรกุล โครงการก่อสร้างหลังคาคลุมสระว่ายน้ำอบจ.ภูเก็ต กองการศึกษา โครงการปรับปรุงระบบประปาในโรงเรียน สำนักช่าง โครงการจัดซื้อพร้อมติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างเสาสูง ควบคุมโดยระบบอัจฉริยะ เพื่อความปลอดภัยในจังหวัดภูเก็ต ญัตติขออนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจง งบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณพ.ศ. 2567 และญัตติรายงานผลการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ซึ่งทุกญัตติได้ผ่านความเห็นชอบจากสภาอบจ.ภูเก็ต ท่องเที่ยวภูเก็ตสุดปัง ปีนี้คาดเก็บค่าธรรมเนียมเข้าพักโรงแรมทะลุ 300 ล้าน นำไปสนับสนุนทำตลาดและพัฒนาภูเก็ตในทุกด้าน นายเรวัตอารีรอบ นายกอบจ.ภูเก็ต กล่าวถึงการจัดเก็บค่าธรรมเนียมการเข้าพักโรงแรม100% ที่ทางโรงแรมจะต้องจัดเก็บและส่งให้กับทางอบจ.ภูเก็ตว่าหลังจากที่โควิดคลี่คลายไป นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้การจัดเก็บค่าธรรมเนียมการเข้าพักที่โรงแรมต่างๆในพื้นที่ภูเก็ตจะต้องจัดเก็บจากนักท่องเที่ยวและส่งให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคืออบจ.ภูเก็ตเพิ่มสูงขึ้นตามจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในภูเก็ต โดยในปีงบประมาณ 2566 ที่ผ่านมา อบจ.ภูเก็ตสามารถจัดเก็บค่าธรรมเนียมได้กว่า 250 ล้านบาท จากโรงแรมที่นำส่งทั้งหมดจำนวน 1,208 แห่ง ซึ่งถือว่าเป็นการจัดเก็บที่สูง โดยมีผลพวงมาจากการท่องเที่ยวที่กลับมาฟื้นตัว และมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สำหรับรายได้จากการจัดเก็บค่าธรรมเนียมเข้าพักโรงแรมของนักท่องเที่ยวนั้น ส่วนหนึ่งอบจ.ภูเก็ตได้จัดสรรให้กับทางสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตออกไปทำรถโชว์ เทรดโชว์ ส่งเสริมการท่องเที่ยวตามประเทศต่างๆ ที่เป็นตลาดเดิม และไปเจาะตลาดกลุ่มใหม่ตลอดทั้งปี เช่น งาน ITB ในเยอรมนี และโดยเฉพาะตลาดในตะวันออกกลาง อินเดีย ที่จะดึงเข้ามาในช่วง green season หรือช่วงหน้าฝน รวมถึงตลาดในประเทศเอเชีย จีน รัสเซีย เป็นต้น ให้รายได้ได้ไปถึงทุกพื้นที่และทุกกลุ่มอาชีพ อย่างไรก็ตาม ในปี 2567 นี้ มีการคาดการณ์ว่าการท่องเที่ยวของภูเก็ตจะดีตลอดทั้งปี และมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มสูงขึ้นจากปีที่แล้ว ทางอบจ.ภูเก็ตคาดว่าจะมีรายได้จากค่าธรรมเนียมการเข้าพักโรงแรมเพิ่มสูงขึ้นด้วย โดยคาดการณ์ว่าจะสามารถจัดเก็บได้ไม่ต่ำกว่า 300 ล้านบาทอย่างแน่นอน อบจ.ภูเก็ตจัดอบรมแกนนำสุขภาพจิตตามโครงการประชาชนภูเก็ตสุขภาพดีด้วยวิถี 3 อ ครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 8:45 น.นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต มอบหมายให้นายอานุภาพเวชวณิชสนอง รองนายกอบจ.ภูเก็ต เป็นประธานเปิดกิจกรรม อบรมเชิงปฏิบัติการแกนนำสุขภาพจิต ตามโครงการประชาชนภูเก็ตสุขภาพดีด้วยวิถี 3 อ อาหาร ออกกำลังกาย อารมณ์ ประจำปีงบประมาณ 2567 ครั้งที่ 1 ณ โรงเรียนอบจ.บ้านตลาดเหนือวันครู 2502 โดยนางสวลักษณ์จันแก้ว รองปลัดอบจ.ภูเก็ตกล่าวรายงาน ซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการอบจ.ภูเก็ต คณะครู และแกนนำสุขภาพจิตกลุ่มชุมชน โรงเรียนอบจ.บ้านตลาดเหนือเข้าร่วม กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการแกนนำสุขภาพจิต เป็นกิจกรรม1ใน 3 อ คืออารมณ์ ซึ่งกองสาธารณสุขอบจ.ภูเก็ตจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในจังหวัดภูเก็ตหันมาใส่ใจสุขภาพของตนเอง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสม เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดโรค และภาวะแทรกซ้อนจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง อีกทั้งส่งเสริมให้ประชาชนทุกคนมีสุขภาพดีทั่วหน้า โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรจากศูนย์สุขภาพจิตที่ 11 สุราษฎร์ธานี ซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพจิต มาให้ความรู้และฝึกทักษะเพื่อให้เยาวชนสามารถแก้ไขปัญหา และเป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพจิตที่ดีได้